สวัสดีนะคะเพื่อนๆคลิปนี้บีบี้ก็อยู่กันที่บริเวณเอ่อ สะพาน สะพานเจริญสวัสดิ์สามสิบหกนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือบริเวณของริมคลองผดุงกรุงเกษมนะคะข้างหน้านู้นก็จะเป็นเอ่อ หัวลำโพงนะคะซึ่งมีหมูเด้งมาบุกหัวลำโพง และเดี๋ยวบีบี้ก็จะ ตรงนี้เราอยู่กันที่ไมตรีจิต แยกไมตรีจิต เดี๋ยวเราจะข้ามไปวงเวียนโอเดียนกันนะคะฝั่งนู้นนะคะซึ่งที่เราจะไปเอ่อดูหมวยเด้งหมวยเด้งนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูหมวยเด้งกันนะคะเราก็มาเดินแถวๆนี้กันนะคะ เนี่ยไฟสวยมากคลิปที่แล้วบีบี้ก็พาเพื่อนๆมากันแล้วนะคะ วันนี้บีบี้ก็ มามามาเที่ยวกัน ที่หมวยเด้งอีก ไปเดี๋ยวเราไป นะคะไป ตึกอาคารเก่าแก่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีนะคะ อันนี้ก็เป็นคาเฟ่สวยงามมาก นะคะ ตรงนี้เป็นถนนไมตรีจิตเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ สวยสวย ไปเดี๋ยวเราไปดูหมวยเด้งกัน นะคะ ตรงนี้ก็คือพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์นะคะ เอ้า เรามาถูกไหม ป่ะ เดินกันไปต่อ นะคะ ตรงนี้อยู่กันที่บริเวณถนนพระรามที่สี่นะคะซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเอ่อสามย่านแล้วก็สยามนะคะตรงนี้เป็นถนนมิตรภาพไทยจีนนะคะ อ่าเดินกันมาใกล้ๆตรงนี้ โอ้ ไปเดี๋ยวเรา ข้างหน้านู้นแหละหมู โหอะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไปดูหมวยเด้งกัน ทางเดินทางเท้า เห็นไหมสวยงามมากเลยอ่ะ เนี่ยสวยงามมากเลยอ่ะ ไป เดินไปดูกันต่อ ตรงนี้ก็คือซอยสุกรตรงนั้นก็สามารถไปตลาดน้อยได้ แต่ว่าเราเคยพาไปตลาดน้อยเมื่อก่อนตอนนั้นบีบี้เคยมากินข้าวหมูแดงสีมรกต ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหม นั่นน่ะวงเวียนโอเดียนอยู่นู่น ประตูเข้าสู่เยาวราชนะคะ ประมาณนี้ นะคะ มีนวดมีอะไรด้วยอ๋อตรงนี้ก็คือวัดไตรมิตรบีบี้ก็เคยพาเพื่อนๆมากันที่เอ่อ วัดไตรมิตรวรมหาวิหารนะคะ ซึ่งด้านในก็จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเยาวราชนะคะ พาเข้ามาดูแล้วเรียบโอ๊ย พามาแล้วหมวยเด้งอยู่ตรงโน้นนะ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร สวยนะเพื่อนๆ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพคะ แต่แต่เขาไม่ได้ให้เข้าไปถ่าย ด้านในแต่ถ่ายรูปมาได้ เนี่ยวัดไตรมิตร เป็นศูนย์รวมแหล่งนิทรรศการ ของเยาวราชค่ะ นี่หมวยเด้ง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 มาแล้วอยู่โน่น เลิศ เจอหมวยเด้งพอดี ถนนมิตรภาพไทยจีน ถนนสายมังกร นี่ไง ไป อยู่ตรงซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษานะคะ อันนี้ก็คือหมวยเด้ง นะคะ เมื่อกี้เราไปเอ่อหมูเด้งที่หัวลำโพงใช่ปะอันนี้ก็คือหมวยเด้งเออนะคะ อันนี้ก็มาสู่ประเทศจีน สวยงามมากเลย เนี่ย เนี่ยเราต้องยืน บริเวณเนี้ยฉี เนี่ยถ้าเรามาตรงเนี้ย แล้วเราเขามีความเชื่อว่าถ้าเรายืนตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดสะท้อนแห่งความ แห่งความแบบว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แห่งความที่แบบว่าเราจะมีแต่ความสุข นะคะต้องยืนจุด นี้นะ เลิศ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ไงเขาก็จะมีไฟเครื่องฉายอยู่ตรงด้านบนนู้นอะ แล้วเขาก็ฉายไฟส่องมาเพื่อความสวยงามนะคะ ตรงนี้นะจ๊ะ นี่แหละ หมวยเด้งมาบุก ที่เยาวราชค่ะ มาบุกกันที่โอ้ยโอ้ย <coughs> เยาวราชนะคะ <coughs> ไปไป โอ้ย อันนี้รถบัส ป่ะเดินต่อ ไหนๆก็มาเยาวราชทั้งทีก็บุกเยาวราชเลย เยาวราชค่ะ ตรงนี้ก็คือวัด ไตรมิตร ป่ะ <coughs> มาตรงเนี้ย ก็จะเริ่มเริ่มร้อน
ไม่ยายไม่ถูก
เยาวราชห้าตรงนี้คือโรงพยาบาลสมิติเวช ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า <laughs> เวลามาเยาวราชเนี่ยนึกถึงเพลงเนี้ยเพราะว่าเพลงนี้มันเคยถ่ายที่เยาวราชไง สมัยก่อนอะ โอ้ ตรงนี้โรงพยาบาลเทียนฟ้า มูลนิธิ นะคะ เกี่ยวกับศาลเจ้า มากราบไหว้กันได้นะคะ เนี่ย ตู้บริจาค มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในนี้ได้ นะคะ นี่ เป็นศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บริเวณ ประตูวงเวียนโอเดียนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้นะคะ เกี่ยวกับ นับโมกวนสี่อิมสู่ผลักนะคะ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ไป ไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนะคะ โรงพยาบาลเทียนฟ้านะคะแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ก็มีทั้งกายภาพบำบัดแล้วก็มี หลายๆอย่างนะคะ เราก็ลองแบบ ไปดูกันว่า มีอะไรที่ เราน่าสนใจกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือเยาวราชเจ็ด นะคะ เนื้อพวงก็มีนะ อ่ะเนี่ยถึงเยาวราชพอดี ไหนๆก็มาเยาวราชทั้งที ไชน่ามาร์เก็ต ไหนๆก็มาเยาวราช อันนี้เจอ้วน อ๋อกระเพาะปลาก็มี กระเพาะ สวยมากเลยตรงเนี้ย เยาวราชเนี่ยไชน่าทาวน์สวย อันนี้แยกเฉลิมบุรี โหปาท่องโก๋เสวยอยู่นู่น อืม มาต่อ ใครเข้ามาเคาะจอเคาะใจกันนะคะ มาเที่ยวกันที่เยาวราชกัน เยาวราชค่ะ เร็วๆ เนี่ย นี่ก็มีนะ เนี่ย โอ๊ย แล้วฉันจะเดินมาตรงนี้ทำไมอ่ะ ใครเข้ามาเคาะจอเคาะใจกันนะคะ ปาพาไปดูเยาวราช เป็นยังไงบ้างตอนนี้
จะรอไหม จะรอไหมก็บอกอีกแป๊บ
ร้อนมาก อันเนี้ยหูฉลาม คนเยอะใช่ คนเยอะ เอาเร็วๆแชร์ อ่ะกดไลค์กดแชร์เร็วๆ
ตรงนี้ได้นะคะตรงนี้ รอตรงนี้ได้ค่ะ
คนเยอะ เออ คนเยอะค่ะพี่ อ่ะด้อมส้มมึงแชร์ไปเร็วๆด้อมส้มมามาเที่ยวเร็วๆด้อมส้มเร็วๆขอบคุณค่ะพี่เก๋ขอบคุณค่ะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
ห้าบินเมนจาสองชิ้นห้าสิบค่ะ
อ่ะใครเข้ามาแล้วก็ ส่งใจส้มเร็วๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เยาวราชจ้ะมาเยาวราช อันนี้เป็น ซอยแปลงนามเมื่อกี้ผ่านแปลงนาม อยู่ใกล้เหรอครับเห็นมาเที่ยวเมืองในเมืองบ่อย อ๋อมาได้ค่ะมาเที่ยวได้ ค่ะ อ่าใครเข้ามาเคาะจอเคาะใจส่งใจส้มนะคะ
小区二十四小时内那个大哥大。
เออตั้งชื่อได้เฉยๆ นี่ ระวังโมไซค์อ๋อจ้าจ้า โอ้ทุเรียน มา ก็รอจี โอ๊ย
Cho mấy ký cherry ăn rồi hả?
This one, no chive.
โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะบีบี้ก็พาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่หมวยเด้งนะคะ ที่วงเวียนโอเดียนนะคะ จนมาถึงเยาวราชนะคะ พาเพื่อนๆมาหาของกินของอร่อยกันนะคะ เยาวราชนะคะ ก็คึกคักนะ บอกเลยนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะบีบี้ขอปิดคลิปกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าบีบี้จะไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ